ร้านก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้นน้ำใสชื่อดังนะฮะก๋วยเตี๋ยว ย่าน เออขอบคุณมากครับ ย่านเอ่อวัดอรุณนะครับท่านผู้ชมครับนะฮะเยี่ยมมาก นะฮะแรปนะฮะบอกแม่ผมเป็นหมูนะฮะแต่ของผมจะเป็นเนื้อนะครับท่านผู้ชม แรปนะฮะ มีดารามากินมากมายนะครับ ของผมมาแล้วนะฮะของผมนี่สั่งเป็นแห้งนะฮะเห็นไหมดูจะจะจะน่าทานมากๆนะครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องปรุงหน่อยนะฮะ เดี๋ยวต้องปรุงหน่อยใส่น้ำใส่น้ำส้มหน่อยนะฮะ เดี๋ยวมะนาวนะครับส้มแล้วก็ น่าจะเป็น น้ำตาลหน่อยอ่าน้ำตาลหน่อยนะครับ อ๋อเรื่องนี้สวยมากเลยฮะใช่ อ่าเดี๋ยวผมจะลองทานนะครับท่านผู้ชมครับ
มามาทีไรไม่ผิดหวังนะลูกวัดวัดอรุณมาทีไรก็มีความสุข
ครับ
นึกถึงหลวงหลวงหลวงพ่อเนาะ
ครับ
หลวงตาผู้ตาโทษลูก
ไม่เป็นไรฮะนี่มีให้เรียบร้อยแล้วครับแม่
โอเค
อ่าครับตอนนี้ เครื่องปรุง ถนัดไหมเดี๋ยว
แม่แก้ววางนี่เมื่อกี้แม่ไม่เห็นแม่ไม่รู้ว่าแก้ววางโทรศัพท์ไว้
อ๋อ อ๋อโอเค นี่นะครับเราชมเรารอทานแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ร้านร้านนี้เขาอร่อยนะแนะนำ
เนี่ยช่วงแรกนะครับท่านผู้ชมแรกนะครับ
เตี๋ยวน้ำใสอร่อย
อืม
น้ำใสอร่อย
อืม โอ้โห
น้ำใสเขาก็อร่อยนะ
ไข่อร่อยมากนะ
น้ำใสน้ำใสน้ำใสของแม่เป็นหมู
ครับ
แม่เป็นหมูเนี่ย
ครับ